สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการจับตาประเทศไทยนะคะ อยู่กับคุณสำราญรอดเพชรและดิฉันหมิวอุบลรัตน์นะคะ สวัสดีค่ะพี่สำราญค่ะ
สวัสดีครับน้องบิวครับ
เปิดเช้าวันจันทร์มาเราจะจับตาเรื่องอะไรกันบ้างคะวันนี้
สามเรื่องร้อนๆเลยวันนี้นะครับ
ค่ะ
เรื่องอดีตผู้กำกับโจ้เรื่องของภาคใต้แล้วก็เรื่องของชั้นสิบสี่
ค่ะ
ห้ามพลาด
ค่ะ เรื่องแรกมาโฟกัสกันที่สถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ก่อนดีกว่า
โอ้โหทั้งนราธิวาสยะลาปัตตานีครบแล้วสามจังหวัด
ค่ะ
ความสูญเสียครั้งใหญ่เลยแปด เก้ามีนาคมที่ผ่านมา
ค่ะ
การก่อเหตุต้องบอกว่าเป็นการคุกคามกดดัน รุนแรงมากน้องหมิวนะฮะ
อืม
เรื่องนี้เราต้องไปถอดรหัสกันนะครับว่า อะไรคือ สิ่งที่อยู่เบื้องหลังเบื้องลึกแล้วก็แนวทางที่รัฐบาลควรจะเดินหน้าต่อไปนี่ควรจะทำยังไง
ค่ะเราจะไปคุยกับพลโทพงศกรรอดชมพูนะคะ
ไปคุยกับ
ท่านเป็นอดีตรองเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาตินะคะ อยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับคุณสำราญคุณหมิวครับท่านผู้ชมครับ
ครับท่านพงศกรครับทำไมโอ้นี่ต้นเดือนรอมฎอนนะกลายเป็นรอมฎอนเดือดไปแล้วปกติจะต้องท้ายสัปดาห์หรือ ปลายเดือนนะแต่มาก่อนเวลาเลย
ใช่ใช่ใช่อันนี้เปลี่ยนจากเดิมคือเดิมเนี่ยมันหลังจากที่ถือศีลเรียบร้อยแล้วเนี่ยออกมาก็จะมีการเฉลิมฉลองกัน
ครับ
ก็จะถือถือโอกาสช่วงนั้นแหละที่จะก่อเหตุเพื่อแสดงตัวนะครับ
อ๋อ
ค่ะ
แต่ครั้งนี้เปลี่ยนไปเพราะว่า มันก็มีการส่งข่าวกันนะว่า ถ้าทำในช่วงที่ถือศีลเนี่ยจะกลายเป็นมีบุญเป็นสองเท่า
อ๋อเหรอครับ
มันส่งข่าวกันอยู่ในพื้นที่ครับ
โอ้โหอันนี้ส่ง
ส่งล่วงหน้าสักเดือนกว่าละ
ส่งข่าวเป็นใบปลิวหรือเป็นการใช้
เป็นเป็นเป็นกระดาษเป็นกระดาษให้อ่านกัน
ส่งล่วงหน้าเป็นเดือนเลยเหรอคะ
โอ
ครับ
้ อย่างนี้เลยนะครับมีการปลุกกันอย่างนี้เลยนะครับ
อ่าอันนั้นก็หมายความว่าก็จะได้หาสมาชิกไงส่งไปแล้วใครสนใจก็มาสมัครเดี๋ยวจะได้ดำเนินการจัดการว่ากันไป
ทีนี้ถ้าเราดูจากวงจรปิดดูจากเหตุการณ์นะโอ้ไประเบิดอย่างนี้นี่คาร์บอมอย่างนี้นี่มันโจงครึ่มมากท่านพงศกรนะ ทำไมเขาถึงอุกอาจขนาดนี้เพราะอะไร
เอ่อพูดตรงไปตรงมานะครับการบังคับใช้กฎหมายครับคือหรือการรักษาความปลอดภัยเนี่ยเรายังอ่อน ต้องต้องยอมรับความจริงก่อน
ครับ
นะฮะเพราะว่า ปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเหตุปังเนี่ยแล้วอยู่ในที่แบบที่เปิดอย่างนี้แล้วเป็นสถานที่ราชการอะไรแบบนี้นะครับ
ฮะ
มันควรจะจับได้ไปห้าที่สิบนาทีไง
ใช่ใช่
พูดง่ายตามความ common sense อะความรู้สึกทั่วไปเนี่ย
ฮะ
มันเกิดปุ๊บต้องจับปั๊บสิทำไมอยู่แล้วก็ทำแบบอิสระก็เรียกว่าเสรีในการปฏิบัติอันนี้ภาษาทหาร
ครับ
ค่ะ
เมเสรีอยากจะมาก็มาอยากจะไปก็ไปแล้วก็หายตัวไปอะไรเงี้ย แต่เขามาครั้งนี้เขาแต่งชุดเหมือนกึ่งทหารก็แสดงว่าเขาเริ่มใช้อย่างที่ผมสังเกตมาช่วงเรื่องที่ผ่านมาก็มาสักปีเนี่ยเขาจะเริ่มใช้
ครับ
นโยบายการทหารนำการเมือง
การทหารนำการเมือง
ก็คือใช้กำลังเริ่มใช้กำลังเพราะว่าการปลุกให้คนเนี่ย จะมาใช้เรื่องของสิทธิในการกำหนดใจตนเองเพื่อจะเข้าสหประชาชาติขอแยกเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว เพราะปีสองพันห้าร้อยสามเนี่ยทางสหประชาชาติก็ยืนยันว่า ประเทศที่มันเป็นเขตภายในเนี่ยอย่างเจ็ดจังหวัดภายในของไทยสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่เมืองบริวารนะไม่ใช่เมืองขึ้นของไทยไง
อืม
พอไม่ใช่ปั๊บเนี่ยไม่เหมือนกับลันดันกังนูก็เป็นของเมืองขึ้นที่เรายกให้อังกฤษไป
ครับ ครับ
อันนี้ก็ถือเป็นเขตภายในมันไม่มีโอกาสที่จะแยกตัว
ก็เลยใช้วิธีการนี้
แต่ตอนนี้ความเดิมเดิมพอสมัยท่านฮะยีสุหลงเนี่ยท่านสามารถพูดได้
ครับ
เพราะตอนนั้นบสองสี่เก้าเก้ากว่าใช่ไหมพูดได้ พอมาปีสองพันสามสหประชาชาติเขาก็มีมติของสมัชชาใหญ่ยืนยัน ให้ชัดเจนว่าอะไรคืออะไรแล้วก็พบว่ามันทำไม่ได้ แต่ตอนนี้คนคนเริ่มเข้าใจแล้วว่าไม่ได้ละ
การใช้ ไม่ได้แล้ว
ต้องหันมาใช้กำลังพูดง่ายๆนะครับ
ก็เลยเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนยุทธวิธีเป็นใช้ทหารนำการเมืองนะฮะ
ใช่ ใช่ใช้ใช้กำลังพูดง่ายคือใช้กำลังมากขึ้นแล้วก็จะใช้เข้าเข้าหลักการเรียกว่าการขัดกันด้วยอาวุธภายในภายในในภายในภายในประเทศ
อืม
หมายความว่าใครมีกำลังมากกว่าก็ชนะไป
อืม
หลักการนี้เปลี่ยนเปลี่ยน
เสนงคิดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกี่ยวกับการเมืองหรือว่าที่คุณทักษิณลงพื้นที่ไปจังหวัดภาคใต้ก่อนหน้านี้ไหมคะ
ผมว่าเขาทำมามาก่อนแล้วครับแต่มันได้จังหวะไงคือคือพูดง่ายคำว่าเสรีในการปฏิบัติก็อย่างที่ผมเรียนนะมีโอกาสทำได้ตอนไหนก็ได้อยู่แล้ว
ครับ
นะเนื่องจากเขาพร้อมอยู่พอเห็นว่ามีจังหวะมีประเด็นนะพอมีประเด็นก็ตามน้ำพอหลังจากที่ท่านทักษิณกลับมาเนี่ยก็รู้สึกว่าจะมีระเบิดตามมาครั้งนี้ใช่ไหมล่ะ
ครับครับ
อืมใช่ค่ะ
เออ แล้วตอนนี้ก็ทำใหญ่เลย และการทำทั้งหมดเนี่ยเป็นการทดสอบภาครัฐว่าตั้งรับไหวไหมจับเขาได้ไหมถ้าเราสามารถจัดระบบให้ดีแล้วจับเขาได้ปั๊บเนี่ยเขาก็จะซาไปเอง
ต่อไปนี้เนี่ยคือเป้าหมายอ่อนแอหรือเป้าหมายต่างๆเนี่ยเขาไม่คำนึงแล้ว ใช่ไหมฮะ
เขาจะเขายังใช้ใช้เจ้าหน้าที่อยู่ยังถือว่าเป็น อย่างนี้อยู่ไม่ใช่ช่วงแรกที่ว่าไปทำกับเด็กอะไรไปยัง ยังพยายามรักษาจุดนี้อยู่แต่ว่าจะใช้กำลังมากขึ้น
เมื่อ
เพื่อ
อืม
กี้เสนงบอกว่า
ทดสอบว่ากับ
เขาต้องการทดสอบเราใช่ไหมคะถ้าเจ้าหน้าที่เรา
อืม
ใช่
จับได้และเอาอยู่เนี่ยมันก็จะซาไปแต่ถ้าเราจับไม่ได้ล่ะคะเสนงคิดว่ามันจะรุนแรงมากขึ้นกว่านี้คะ
มัน มันก็จะขยับไปเป็นขั้นๆมันเรียกว่าการทดสอบนะมันเป็นการขั้นๆเป็นขั้นๆไป
ทดสอบให้ได้อะไรคะ
เพื่อดูว่าเราอ่อนแอขนาดไหนมีจุดอ่อนตรงไหน
อืม
แล้วตรงไหนที่จะเล่นได้จะดำเนินการได้หรือว่าสร้างสถานการณ์ได้
อันนี้เป้าหมายเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อชัยชนะหรือการต่อรองบนโต๊ะเจรจาการพูดคุยสันติสุขที่เหนือกว่า
ก็
หรือเพื่ออะไรฮะ
ก็เจรจานี่มันปกติแล้วจะทำขั้นสุดท้ายนะครับว่า ใครจะเป็นคนชนะแล้วก็มาตกลงเงื่อนไขกันแต่การพูดคุยเนี่ยก็คือเปิดช่องว่าอาจจะมีการมอบตัวไม่มีอะไรต่างก็ว่ากันไป
อืม
แต่ว่าเขาจะยัง คือต้องเข้าใจว่าคือตอนนี้เรามักจะไปผูกกับ บี ไอ เอ็น แล้วก็บอกว่า ปัญหาภายในประเทศที่ไม่มีปัญหาเนี่ยคือ บี ไอ เอ็น เป็นคนจัดการซึ่งไม่ใช่
จริงๆเป็น
มันเป็น อาร์ เค เค คนละกลุ่มกัน
อาร์เคเค ใช่ไหมฮะ
แล้วเขาก็ไม่ได้ฟังอะไรกันมากมายเขาเห็นเป็นคนอายุอาวุโสเฉย
อ๋อ
เขาเชื่อว่าเป็นคนอายุมากแล้วก็ เป็นคนจัดการด้านการเมืองไปผมก็โอเคยอมมาคุณนะแต่ผมทำของผมอิสระ
อ๋อ อาร์ เค เคนี่เป็นกลุ่ม
มันไม่
พีอาร์เอ็นนี่คืออาวุโสไปแล้วแต่
ใหม่
อาร์ เค เค นี่เ
อ่า
เป็นกลุ่มใหม่
ป็นกองกำลังที่แท้จริง ประมาณนั้น
ใช่ใช่แล้วก็เป็นคนเป็นคนอายุประมาณกลางคน
กลางคน
แล้วเด็กรุ่นใหม่ก็ไม่เอาอีก
อืม
เด็กรุ่นใหม่ก็เริ่มเข้าไปในระบบน้อยลงเพราะเขามีสื่อโซเชียลมีอะไรต่างๆเขาทำหากินได้ง่ายขึ้นเขาออกนอกระบบเยอะเขาไม่อยู่ในพื้นที่เยอะขึ้น มันเปลี่ยนไปคือโลกมันเปลี่ยนไปแล้ว
ครับ
ทีนี้จะทำยังไงก็ต้องเร่งสิตอนนี้ทำไมงั้นเหลือแต่ตัวคนเดียวก็ต้องทำอะไรให้มันชัดๆขึ้นมาตอนนี้ก็จะก็จะเดิมจะใช้ทางการเมืองแล้วมันมันแค่แค่มาดึงคนไม่ได้แล้วไง
อืม
ก็ต้องเปลี่ยนเป็นเรื่องของการทหาร
การทหารทีนี้ในเสนองคิดว่ามันจะต่อเนื่องรุนแรงต่อไปไหม หรือว่าตราบที่เราเข้มแข็งขึ้นเขาก็จะหายไป
อยู่อยู่มันเป็นการทดสอบครับมันอยู่ที่ตอนนี้มันยื้อกันด้วยเทคนิคแล้วทางทางว่าเราจะบังคับใช้กฎหมายดีไหมเราเราจับเขาได้ไหมพูดง่ายๆคือตำรวจนี่เข้มแข็งไหมไม่ใช่ตัวทหารนะ
ครับ
เพราะตัวทหารไปทำไม่ได้หรอกมันต้องเป็นระบบของตำรวจในการตรวจสอบแต่ว่าเป็นเรียกว่าเรียกว่าเป็นการทหารก็คือใช้กำลัง
อ่า ครับ
ที่ตำรวจเนี่ยดูแลยังไงจะจัดยังไง แล้วที่สำคัญก็คือไอ้ที่มันอ่อนแออยู่ในส่วนหนึ่งก็ต้องพูดตรงไปตรงมาว่าใน นโยบายเร่งด่วนสิบประการรัฐบาลไม่มีเรื่องสามจังหวัด ผมว่าเขาต้องตั้งใจที่จะอะไรอะหลีกเลี่ยงอะ
อืม ครับครับ
อ่ามันมันเป็นปมในใจเขานะผมก็เข้าใจเขาแต่การที่ไม่พูดถึงเนี่ยก็เท่ากับไม่มีงบไง
อ๋อ
ก็เท่ากับการสนับสนุนก็จะลดลงความสนใจก็จะลดลงอะไรเงี้ยมันก็ไปสนใจเรื่องที่เป็นนโยบายหลักใช่ไหม
อ๋อ ครับ
เร่งด่วนสิบประการคนก็ต้องทำก่อนไอ้นี่ไว้ก่อนนะไม่ทีหลังอะไรเงี้ย
เสนองครับนาที
ก็เลยเป็นช่องว่าง
อีกขออีกสักหนึ่งนาทีนะครับการพูดคุยสันติสุขจากนี้ไปเราควรจะเปลี่ยนรูปแบบไหมบางคนบอกว่าได้เดินหน้าต่อไปแต่ต้องมาพูดคุยกันในประเทศไทยมาเลเซียไม่ไปแล้วหรือควรจะทำยังไงครับ
ครับ ครับ คือจริงๆการมีฝ่ายที่สามเนี่ยก็ไม่เสียหายหรอกมาเลเซียนะแต่ว่าพูดคุยได้สุขเนี่ยก็คือการหาช่องทางเช่นว่าเราจะมีพื้นที่ในมาเลเซียไหมที่จะเป็นพื้นที่ปลอดภัยแล้วให้คนของเขาเนี่ยไปมอบตัวตรงนั้น
ครับ อ๋อ
แล้วแล้วตัวของตำรวจเราจะได้ไม่ไปจับแล้วก็ไปดูกันว่าใครถูกแกล้งคือจริงๆประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถูกกลั่นแกล้งกันผมยังเชื่ออย่างนั้นอยู่
ครับครับอืม
นะฮะ จะไปปลดเขาให้เขาในหลุดยังไงแล้วก็มีเงื่อนไขยังไงที่เขาจะเข้ามาตามมาตราต่างๆของพรบความมั่นคงได้คือให้เขาหลุดออกจากการปีคดีความทำยังไง
ครับ
มันมีมันมีข้อมูลจะทำได้อยู่แต่ว่าไม่มีโอกาสถ้าพูดในไทยก็ทำไม่ได้เพราะเจ้าที่ถ้าไม่จับเลยก็
อ๋อ
ก็จะละเว้นใช่ไหมล่ะ
อ่าฮะใช่ใช่
ทั้งที่จำเป็นต้องมีข้างนอกจำเป็น
ก็จำเป็นต้องพูดคุยข้างนอกด้วยนะฮะสรุปเราเอง
นะครับ ใช่ครับแต่ว่า
เราเองก็ต้องใช้ทั้งการเมืองการทหารบ้านเรานะแต่ฝั่งเขานี่
ครับ ของของเราต้องการเมืองการทหารคู่กัน
ใช่แต่ฝั่งเขาตอนนี้เขากำลังเน้นการทหาร
ใช่แต่ผมยังเชื่อว่าเราเราหาพื้นที่ให้เขาเนี่ย
ซึ่งสถานการณ์
มอบตัวแบบไม่ไม่ใช่มอบตัวเป็นการไปแจ้งแจ้งความจำนงว่าเขาเนี่ยอยากที่จะมาเคลียร์ตัวเอง
ครับ
ว่านี่มันไม่ได้ผิดนะมันถูกกลั่นแกล้ง
อืม
เพื่อจะได้ลดคนเขาให้ได้มากที่สุดมันเป็นหน้าที่ของเราจะต้องคุยกับมาเลเซียตรงนี้
โอเคครับก็นี่เป็นแนวทางหนึ่งที่ที่จะได้ลดสถานการณ์ให้มันเบาบางลงนะครับครับขอบพระคุณเสนงตามนี้ก่อนนะครับวันนี้นะครับ
ครับครับ ยินดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ
พลโทพงศกรรอดชมพูค่ะอดีตรองเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ
ก็น่าคิดนะผมเห็นด้วยนะ ที่ว่าฝ่ายโน้นตอนนี้ใช้การทหาร
ค่ะ
อ่าคล้ายๆว่าไม่สนแล้วล่ะเพราะใช้สูตรเก่าๆนะโน่นนี่นั่นเนี่ยก็ไม่เป็นผลแล้ว
อืม
ก็เพื่อทั้งหลายก็เพื่อเป้าหมายของเขาแหละ
อืมแต่ฟังดูโดยสรุปของเสนงก็คือยอมรับว่าสถานการณ์รุนแรงมากขึ้น
รุนแรงมากขึ้นนะครับ
และฝ่ายนั้นคือ อาร์ เค เค นะคะคือที่ผ่านมาสื่อเราจะรายงานว่าเป็น
อาร์เคเค
บี อาร์ เอ็น
บี อาร์ เอ็น เป็นเป็นคล้ายๆเป็นสัญลักษณ์
เป็นสัญลักษณ์แต่จริงๆเป็นกลุ่มใหม่เนาะเป็นกลุ่มอาร์
คล้ายๆเป็นชื่อเรียกมาแล้ว เหมือนสมัยโน้นกับพูโล
เคเค
ต่อมาก็บี
อ๋อ
อาร์ เอ็น
นี่ก็เป็น อาร์ เคเค
แต่ ของแท้เนี่ยคือ อาร์ เค เค
ค่ะเพราะฉะนั้นต้องจับตาว่าจะสามารถแก้ปัญหาความรุนแรงให้มันเบาบางลงได้ไหมนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันก่อนสักครู่ค่ะช่วงหน้าเราจะมาเจาะรายละเอียดหลังจากเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์พาปปชไปชั้นสิบสี่จริงๆด้วยเดี๋ยวจะมาเปิดใจท่านค่ะว่าพาไปเนี่ยมันจะได้ประโยชน์อะไรจากปมชั้นสิบสี่หรือไม่พักเดียวเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ครับ เหรอโอ้โห
สนับสนุนโดยแอปเบอรี่ น้ำแอปเปิลไซเดอร์แบบผง ชงอร่อย รสสตรอเบอรี่